สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ อัปเดตหน้างานเนาะค่ะ ช่วงบ่ายเนาะค่ะ ฟ้ากะครึ้มพอฟ้าเนาะค่ะ พุ้นน่ะ ฟ้าครึ้ม อย่าเพิ่งตกนะ ให้ทำงานก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ฝนก็สิตกพอฝนเนาะค่ะเนาะ งานก็เยอะแล้วนะคะเนาะ ฝนก็จะตก งานก็อยากจะทำเนาะค่ะ นี่ อันนี้คือก่อแผงมานี่เริ่มเต็มอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาแล้ว เดี๋ยวมาดูทีมงานนะคะ ทีมงานช่างเทิดเนาะค่ะ ช่างเทิด ช่างศักดิ์ คุณพ่อสาย น้องเบ้นเนาะค่ะ ก่ออิฐค่ะมื้อนี้ค่ะ ช่วงบ่ายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ช่วงบ่ายเนาะค่ะ ฝนก็สิตกพอฝนค่ะ ท้องฟ้า โอ้ย ทางภูกะลาย ลายสีงามงามเนาะ มีสีฟ้า สีดำ สีแดง สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ทีมช่างก็เริ่มก่อแล้วนะคะ เริ่มก่อไป เอา อันนี้คือไม่ได้ก่อไปแผงเต็ม มันมีเสมอกันบ่ บ่ช่าง มันมีเสมอกันบ่ เออ คือยับไปเรื่อยๆ แท้สะดอเลยไปปันงูเนาะ
อยู่หม่องเก่ามันก็สูงขึ้นฟ้าหมดแล้ว
บ่
หลังๆ ก็ตั้งก่อน มันตั้งไว้ได้
ไฟมันบ่ได้ขึ้นตรงเลย
อ้างว่ะ เตี้ย แม่นหยังอยู่พก
จับเอาผมเนี่ย มันผมมันออกมาจากไถนาน่ะ
ค่ะ ดูค่ะ เบิ่งการทำงานของทีมช่างนะคะ ไปเรื่อยๆ ฟ้ากะฮ้องพอฟ้า เอ้า อันฝนตกอยู่บ้านเฮาน่ะ จากจากจากอยู่ไหม เบิ่งอยู่กล้องนะ ดีแล้วมันมีตกอยู่นี่นะสะเดาะ บอกว่าไปบ้านจำปาพุ้นเด้อสะเดาะ อยู่นี่จังตก กองเซ กองเซตัวน้อย
ตั้งเสียงรถไถไป มันมาเปิด ไปยิ้มเห็นไหมเห็นกล้องเรายิ้ม
อืม
ไม่ฟังร้อยมา
เป็นอะไรคุณพ่อส่งบ่ายนะ ฮะเป็นแต่ได้อาบน้ำคือตอนเช้าอยู่บ่
เรื่องว่าอยู่
ฮะ
เขาติดตามไปเราเข้าได้บัตร
จั่งใดคุณพ่อ เย็นแล้ว
มาว่ากัน เราจะทำ
อ่า มื้อเช้านี่ฮ้อนแฮงสร้างซักกระโดดน้ำ
ที่เขาจะส่งมัน
คุณพ่อก็อาบน้ำ
ของขวัญไม่
ช่างเทิดกระโดดสระ
ได้ส่งมาแล้ว บ้านลอยเขาจะส่งมาบ้านไก่ มันคงอยู่กันแดดนะท่าน
แดดฮ้อนหลายบ่ เอาหลังคาเคลื่อนที่
ผู้ใดอยากได้ข้างมุมกับตากแดดไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวสิได้โปรโมชั่นแจกข้าวห่มเคลื่อนที่ละ
เฮ้ยเดี๋ยว
อากาศร้อน
สองนะยับออก กูเบื่อเลยบัตรกูเบื่อเลยบัตร เขียนสอกแล้วล่ำแดด เบื่อบัตรยับกันเขาไม่รู้ให้มันที่หรอบัตร ก็ยึดมันตัด เป็นแบบนี้ นี่สิเจ้า ก็ไปตั้งมาหาเรื่องดูนะ เออกันเลยต้องเป็น มือเป็น กูเลยบอกไม่อยากเป็นน้ำกันใช่ไหมพวกนี้จากฟ้าไฟแดงทั้งวัด ขี่รถเนี่ยบนระวัง ทางแดงเนี่ย ไฟแดงเนี่ยว่าจะเข้าแต่ว่าถ้าเปิดไฟเขียวอยากฟ้าบัตร จากคนบอกว่าจะปั๊มมา ตอนเขาให้จอดไฟแดงว่าจะจอดเลย แต่ว่าพอเขาให้เลี้ยวซ้ายไม่อยากเลี้ยวจะไปทางขวาบัตร ของจริงว่าผัดแข็งแรงแข็งแรงเขาอยากเข้าไฟแดงมาเลยบัตร
แม่น เออเก็บโยนเข้าข้างในเลยอันแหละโอ้เก่งมาก ละเก็บเข้าข้างในเออ
นี่ผม
หมดและบ่ หมดแล้วมาบัดนี้
เลยแล้วมี
อากาศเย็นแล้วผู้ทางแล่นลิ้นบาดนี้ มื้อเช้านี่ร้อน
มาป้าเดี๋ยวเราตัวออกมาเลย
<laughs> ได้เวลาซาถ่านแล้วเด้บัดนี้
ถึงเมื่อไปก็เงียบเลย เดี๋ยว ยังบ่มีเวลาอยู่ คนอยู่กับไฟไป จะมาสกิลนักหรอก เฮ็ดหยัง รอก่อนแม่ก่อน ตั้งก่อนเลย ก็ติด จะแห้งก่อนนะ เฮ็ดแค่นี้ ว่ามันไปเรา เดี๋ยว เดี๋ยว อ่านแต่แล้วแต่ผู้จบกับพวกหาพ่อเห็นได้บัด มันก็ถามกูอีกได้บัด ฮะ หาอีกได้บัด เอาไหม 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 เอาไหม
เดี๋ยวคือออก
แท่งให้เราทำกันนั่นเราแท่งนั่น โอ้ย เราวางมันกระเป๋าธรรมดาเลย เราวางพื้นที่เนี่ยกระเป๋า ไว้ได้ ไว้ได้ เป็นได้ โอเค เป็นความมือกับการเพิ่นเลย จักแล้ว กัดดูนะ ก็เลยเรียกเดี๋ยวเลย มันจะติดอีกนะ เขาบอกแล้วก็ทายนี้ฮะ ฮะอยู่ มันคือเหยียบไม้เท่า ไปหน้าเรา เวียนก็เลยติดน้ำบัด หากลับขึ้นนี่มีแต่หากลับขา
ขอถามหน่อยเรื่องที่สะบัดหนานี่
ติดไว้